สวัสดีครับ พบกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ดูแลกลุ่มลูกค้านักลงทุนครับ บริษัทออสซิลิส มาพบกับบทวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 4 สิงหาคมครับ 2564 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจรวมมาถึงตัวเลขต่างๆครับที่มีผลต่อราคาทองคำกันก่อนครับ ก็อย่างแรกเลยครับกองทุน SPDR ครับถือครองปรับลดลงมาครับอยู่ที่ 1,027.97 ตันครับลดลงมา 1.74 ตันครับส่วนบาทต่อดอลลาร์ครับก็ยังคงอ่อนค่า ครับอยู่ที่ 33.02 ครับ แล้วก็ในส่วนของ dollar index ครับอยู่ที่ 92.08 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาอายุ 10 ปีครับ ก็อยู่ที่ 1.179% ครับผม แล้วก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจครับตัวเลขที่มีผลต่อ ราคาทองคำในคืนนี้ครับ ตัวแรกครับในช่วงทุ่ม 15 ครับมีการประกาศในส่วนของตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนครับเดือนกรกฎาคมจาก ADP ครับตรงนี้จะเป็นในเรื่องของผลสำรวจในภาคเอกชนครับก็มีการคาดการณ์ตัวเลขครับว่าจะประกาศอยู่ที่ 645,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งจะประกาศเนี่ยคาดการณ์ว่าน้อยกว่าการประกาศคราวที่แล้วครับซึ่งการประกาศคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 692,000 ตำแหน่งครับซึ่งตรงนี้ถ้าตัวเลขออกมาตามที่คาดการณ์เนี่ยก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำครับ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งครับช่วง 3 ทุ่มครับ ISM เปิดเผยดัชนี PMI ครับภาคบริการเดือนกรกฎาคมครับตรงนี้ประกาศ 3 ทุ่มครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 60.5 ครับซึ่งประกาศ คาดการณ์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่ามากกว่าคราวที่แล้วครับ ซึ่งประกาศอยู่ 60.1 ซึ่งตรงนี้จะเป็นผลลบต่อราคาทองคำครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับสำหรับทิศทางราคาทองคำครับสำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงเมื่อคืนครับก็ราคาทองคำก็มีการปรับ ปิดลดลงมาครับจากการที่ว่า เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์ครับก็ยังคงแข็งค่าแล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาครับอายุ 10 ปีเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นที่ 1.176% ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของตัวข่าวที่มีผลต่อราคาทองคำนะครับตรงเนี้ย ข่าวเนี่ยก็คือตัวเนี้ยคือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะหยิบเอามาใช้หรือมาเล่นอยู่กับราคาทองคำ เรื่อยๆครับในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนมาถึง สัปดาห์นี้นะครับและทีนี้เราก็มาดูในส่วนของจากข่าวแล้วเนี่ยทีนี้มาดูในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคกันครับว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อนะครับก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ครับราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาครับอยู่ที่แนวต้านแถวๆ 1,832 เหรียญนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงไฮไลท์เป็นสีแดงแล้วกันครับเป็นแนวต้าน สีแดงนะครับอันเนี้ยก็ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่เคยราคาเนี่ยราคาเคยขึ้นไปทำไฮเนี่ย ขึ้นไปทำไฮ2ครั้งแต่ยังไม่ผ่านก็เลยปรับตัวลงมา แล้วก็ก่อนหน้าก็มีการปรับตัวขึ้นไปครับแถวๆ 1,819 เหรียญ 19 เหรียญแต่ก็ยังไม่ผ่านครับทำให้ราคาเนี่ย ก็เช้านี้ก็มีการปรับลดลงมาครับผมแต่ทั้งนี้ราคาทองคำครับ จะมองได้ว่าราคาทองคำเนี่ย ก็ยังคงยืนเหนือโซนแถวๆสัก 1,800 เหรียญได้ครับ 1,800 เหรียญ 1,800 เหรียญนะครับ 1,800 เหรียญนี้ ผมให้เป็นสีเขียวเป็นแนวรับครับได้เห็นชัดเจนขึ้นก็ 1,800 เหรียญครับแล้วก็อีกส่วนแนวรับหนึ่งก็จะหลักๆ 1,790 เหรียญครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ครับราคาทองคำ จะวิ่งอยู่ในกรอบโซนเนี่ยเคยลงมาทดสอบตรง ในกรอบผมทำเป็นกรอบจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเห็นว่าแนวรับเนี่ยราคาเคยลงมาทดสอบแล้วไม่หลุดครับก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับลงมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ทำให้มองว่าทิศทางสำหรับเช้าเนี้ยผมก็มองว่าถ้าหากราคาลงมาปรับลงมาโดยมีแนวรับเนี่ยครับ อยู่ช่วง 1,800 เหรียญหรือถ้าเป็นราคาไทยเนี่ยอยู่ที่ 28,160 ครับแล้วก็ส่วนรับที่2อยู่ที่ 1,790 เหรียญครับอยู่ที่ราคา 28,000 ถ้วนซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดเนี่ยราคามีโอกาสที่จะกลับ rebound ขึ้นไปครับ แล้วก็ในส่วนของ แนวต้านครับสำหรับวันผมมองช่วง 1,819 เหรียญก่อนครับ high ก่อนหน้านี้ที่ราคา ขึ้นไปทดสอบแต่ยังไม่ผ่านครับตรงนี้ทำให้ราคาปรับมาก่อนก็มองว่าสำหรับใครที่มีซื้อไว้ก่อนหน้านี้หรือซื้อไว้แล้วเนี่ยมองว่าถ้าหากราคาอย่างที่ผมว่ายังไม่หลุด 1,800 เหรียญครับตรงนี้แนะนำว่าหากราคาดีขึ้นไปเนี่ยครับ ช่วง 1,819 เหรียญหรือราคาอยู่ประมาณราคาไทยนะครับ 28,380 ตรงนี้แนะนำให้ขายทำกำไรก่อนครับผมแล้วก็อีกแนวหนึ่งครับหลักๆแนวหลักอีกแนวหนึ่งครับก็จะอยู่ประมาณ สำหรับวัน 1,830 เหรียญครับ แถวโซน 1,830 เหรียญก็ราคาไทยจะอยู่ 28,540 ครับ ก็ยังคงแนะนำครับหากว่าราคาลงมาเนี่ยก็มองฝั่งซื้อก่อนครับว่าเพราะว่าราคายังไม่หลุดกรอบจากโซนแนวรับหลักๆครับแล้วก็ แล้วก็มีจุดเรามองว่าถ้าหากราคาลงมาแล้วเนี่ยถ้าหลุด 1,800 ครับ 1,790 เหรียญเนี่ยมีจุดคัดอยู่ที่ประมาณ 1,780 เหรียญครับซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งกันที่เป็นแนวรับสำคัญครับถ้าหลุดจากนี้ให้ตัดขาดทุนไปก่อนครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีข้อ ซักถามใดๆก็สามารถติดต่อ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมครับขอบคุณครับ